สวัสดีครับท่านผู้ชมครับรายการที่นี่หมอชิตครับวันนี้ผมกำลังจะพาท่านผู้ชมไปพบกับนักร้องรุ่นใหม่ที่มีเสียงทรงพลังแล้วก็เราทุกคนชื่นชอบเป็นอย่างยิ่งครับน้องโดมเดอะสตาร์หรือน้องโดมจารุวัฒน์เชี่ยวอารามครับแล้วก็ถ้าหากจำกันได้นะครับผมเคยมีโอกาสได้ไปเยี่ยมเยือนน้องเขาหลายปีมาแล้วนะครับที่บ้านเกิดจังหวัดภูเก็ตวันนี้กำลังได้ข่าวว่าเขาสร้างบ้านใหม่ที่กรุงเทพอย่างนั้นเลยเราต้องบุกไปเจอเขาพร้อมกับเหล่าเพื่อนๆที่มีความน่ารักสนุกสนานทีเดียวแล้วก็ในเดือนนี้เนื่องจากเป็นเดือนธันวาคมเดือนที่พวกเราจะนำเสนอเรื่องราวดีๆเพื่อถวายเป็นพระราชกุศลแด่พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวของเรานะครับผมก็เลยส่งน้องลิงไปหาเรื่องดีๆมาฝากท่านผู้ชมครับและโอ้โหนี่เป็นคนอายุยืนมาก พูดถึงก็โทรเข้ามาพอดีฮัลโหลลิงนี่พี่ดูนะโอเคตอนนี้พี่กำลังจะไปที่บ้านโดมไปสัมภาษณ์โดมกับเพื่อนๆนะส่วนลิงก็ทำตามแผนที่เราตกลงกันไว้คือไปหาเรื่องดีๆมาฝากท่านผู้ชมช่วยกันทำงานนะครับ
ครับ ครับผมยินดีครับผมและตอนนี้นะครับพี่ผมอยู่นี่ที่ทะเลหัวหินเรียบร้อยแล้วครับผมวันนี้นะครับผมรับรองงานไม่มีพลาดครับจัดเต็ม <laughs> แต่มีข้อแม้อย่างเดียวผมขอพานี่ นกยูงอ้าวนกยูงอยู่นี่ครับ นี่ครับนกยูงครับ อันนี้ครับนกยูงครับเมื่อกี้กะทิครับผมจะพาไปนะครับเฮียได้ไหมครับเฮีย
โอเคลิงไม่มีปัญหาพานกยุงไปด้วยโอเคดีแล้วจะได้ซึมซับเรื่องดีๆกันไปแต่ว่าด้วยประสบการณ์พี่นะการจะพาลูกไปทำงานด้วยเนี่ยต้องมีข้อพึงระวังนะครับ 1. ลิงจะต้องเลี้ยงลูกไปด้วยเลี้ยงให้ดีๆอย่าให้กองหลังฝ่ายตรงข้ามมาแย่งลูกไปได้เด็ดขาดและเลี้ยงจนถึงหน้าโกเสร็จแล้วยิงเลยเข้าใจไหมลิง <laughs> โอเคนะฮาใช่ไหม
เหรอขอมองบนก่อน ไปกันดีกว่าไหมลูก
โอเคงั้นเดี๋ยวเราเอามาพอดีเลยโดมสวัสดีครับ
สวัสดีครับ สวัสดีครับ
เฮ้ยเดี๋ยวมาที่นี่ทำไม
ครับ
เดี๋ยวพี่เนี่ยจะไปหาโดมโดมจะนัดพี่มาที่นี่ทำไม
เดี๋ยวไปแน่ๆครับพี่ แต่ว่าตอนนี้ผมมีเรื่องดีๆ
ใช่
เรื่องยิ่งใหญ่มาให้พี่ดูก่อน
เรื่องอะไรอ่ะ
ต้องตามมาครับ เดี๋ยวไปดูก่อนครับ
ตามไปเดี๋ยว
เรื่องดีมากๆต้องไปเลยครับพี่
ต้องไปเดี๋ยวนี้อ่ะ เดี๋ยวนี้ด้วยเหรอ
เดี๋ยวนี้เลยครับพี่
โอเคโอเค
เชิญเลยครับ
อะไรอ่ะ
ทางนี้เลยครับ
เฮ้ยนี่งงเลยนะเนี่ย
มีคนรออยู่ครับพี่
คือ เราจะไปสัมภาษณ์เธอที่บ้านแต่ตอนนี้อะไรเนี่ยงง
อันนี้คือผมพี่พลาดไม่ได้จริงๆ
พลาดไม่ได้
พลาดไม่ได้เด็ดขาด
ด้วยประการทั้งปวง
ถูกต้องครับ
คืออยู่ๆโดมจะชวนพี่มาดูหนัง
ใช่ครับ
เฮ้ย
เป็นหนังที่สำคัญด้วยนะพี่ เพราะว่าเป็นหนังที่จะใช้ในการเผยแพร่เพลงพระราชนิพนธ์ด้วย
อ๋อ
ชื่อโครงการว่าคีตราชนิพนธ์บทเพลงในดวงใจราษฎร์ครับ
ต้องเกี่ยวกับพระเจ้าอยู่หัวของเราแน่ๆ
ครับผม ใช่ครับ
อุ้ยมาสวัสดีครับทุกท่านครับสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
กันแก้มโอ้
สวัสดีค่ะ
อยู่นี่เลย
อยู่นี่กันหมดเลย
สวัสดีค่ะ
เย้
เอ้ยยังไงเอาตบมือลูก
นี่
ก็มา
น้องผม
ใครครับน้องคุณ
มาจากที่ไหนครับ
มาจากมูลนิธิบ้านนกขมิ้น
นกขมิ้
นี
น
่
มูลนิธิบ้านนกขมิ้นผมกำลังพยายามรวบรวมเรื่องราวนะตอนนี้น้องกำลังจะให้เราได้ซาบซึ้งกับ ภาพยนตร์ที่มาเกี่ยวข้องกับบทเพลงพระราชนิพนธ์แน่
ครับ
ใช่ครับ
ค่ะ
ถึงชื่อว่าคีตราชนิพนธ์
ราชนิพนธ์
บทเพลงในดวงใจของราษฎรและเราก็อยากให้เด็กน้อยเหล่านี้ได้ซาบซึ้งไปด้วย
ถูกต้องครับ
ค่ะ
รู้จักพระเจ้าอยู่หัวไหมครับว่าท่านเป็นใคร
รู้จักครับ
อืม
รู้จักหนูชื่ออะไรนะ
เกฟ
น้องเกตท่านทำอะไรบ้าง
น้องเกรซ
ทำเขื่อน แก้มลิง ฝนเทียม
ฝนเทียมมีอะไรอีก
กังหันลม
โห
กังหันลม
เก่งมาก
กังหันลมหนูหมายถึงกังหันน้ำเปล่า
กังหันน้
กังหันน้ำชัยพัฒนาใช่ไหมที่ตีน้ำให้มีอะไรนะ
กังหันน้ำ
มีฟอง
มีออกซิเจนเห็นไหมเด็กเก่งมากเลยแต่วันนี้สิ่งหนึ่งที่พวกหนูยังไม่รู้ก็คือท่านพระราชนิพนธ์ท่านแต่งเพ
มีออกซิเจน
ำแต่ง
ลงอ่ะพูดภาษา
ใช่
เพลง
ชาวบ้านให้ฟังท่านแต่งเพลงไว้เยอะมาก แล้วก็เป็นเพลงที่เพราะมากคำว่าเพราะไม่ใช่แค่พวกเราคนไทยบอกว่าเพราะนะ
ดีครับ
ต่างชาตินานาชาติโดยเฉพาะชาติที่ยิ่งใหญ่ในบทเพลงคลาสสิกอย่างออสเตรียใช่ไหม
สวัสดีมาก
ค่ะ
นี่รู้จักเพลงสายฝนเมื่อกี้
ถวาย รู้จักเพลง
สาย
บอกเพลงสายฝน
สายฝน
ฝน
ชะตาชีวิต
เออชะตาชีวิตเนี้ยค่ะใช่
รู้จักใช่ไหม ได้ยินเสียงเรา
ก็ร้องเป็น
เออ
ไหนร้องสิไหนร้องสิ
ไหนลองนี้ไหนลองนี้
ขอร้องหน่อย
ลองสิ
ไหนขอฟัง
ขอร้องหน่อย
อ่ะ
หน่อยน้องน้อย
นกน้อยคอยบินมาเดียวดาย
เออเอาร้องกันร้องกันลูก
คิด
คิดไม่ไหวกังวลให้วนเรือไทยมอ
เออ
เอ้ย
ง ผมร้องไม่เป็นค่ะคนสนิท
ไม่เป็นไร
ไม่เป็นไรไม่เป็นไร
เคียงคองลง
ลงไว้ไม่ปองคนปราณี
เอ
นี่
ขาดเรือแรง
๊
เก่งสมชื่อเลย
พำนักนอนขาดญาติมีดอยและน้องพี่บาปกรรมคงมีจำทน
โอเค
เก่งมาก
ก็คือ
เก่งมาก
เพราะเขาชื่ออะไรรู้ไหมพี่
ชื่ออะไรครับชื่ออะไรครับบอกไป
ชื่ออะไรพี่ชื่อน้องอะไร
ชื่อแกมมี่
แกรมมี่
นี่
น้องแกมมี่
น้องแกมี่
ค่ะ
พี่น่าร้องได้
ร้องเพลงได้
อยู่สายดนตรีเลยเว้ย ชะตาชีวิตเพลงนี้บอกเกี่ยวกับอะไร ธรรมชาติก็มีส่วน
อ่า
มีอีกไหม
ไปถึงนกตัวหนึ่ง
นกตัวหนึ่ง
อ่า
เริ่มใกล้เคียงแล้ว นกเพราะมันขึ้นว่านกน้อยคอยบินมาเดียวดายใช่ไหมนกตัวนี้เป็นไง
นกที่ไม่มีเพื่อน
นกที่ไม่มีอะไรบ้าง
โดดเดี่ยวเดียวดาย
เขาไม่มีพ่อ
อ่า
ไม่แม่ไม่มีน้อง
ไม่มีแม่ ไม่มีพี่น้อง
ไม่มีอาหารกินบินไปบินมา
ไม่มีบ้าน แต่เขายังมีชีวิตไปต่อได้แม้ว่าเขาจะไม่มีเขาก็เป็นนกที่ดี
เขาหากิน
เขาก็หากินได้เขาก็ตั้งใจไปต่อได้ ฟังแล้วขนลุกเด็กตอบได้
คนรู้มากพี่
เก่งมาก
โอเคอยากดูหนังยัง ถ้าผมจำไม่ผิดผมเคยได้ยินชื่อนี้ตั้งแต่เดือนพฤษภาแล้วนะ
ใช่จริงๆแล้วเรื่องนี้คือเคย
คือยังไงนะ
ฉายมาแล้วรอบหนึ่ง
ฉายมาแล้วรอบนึง
ใช่ครับ
ครับ
ค่ะ
ครับผม
เป็นบทเป็นภาพยนตร์ที่มาจากบทพระราชนิพนธ์เพลง
ใช่ครับ
ค่ะ
ใช่ครับ
เป็นภาพยนตร์สั้น4เรื่อง
ใช่
ใช่ครับ
ครับ
ค่ะ
ใช่ครับ
แล้วไงครับพอพฤษภาคนดูเยอะ
โอ้เยอะมาก
คือเหมือนคนดูเสียงตอบรับดีมาก
ครับ
อืม
จนเรียกร้องว่าอยากดู
อยาก
หลาย
บางคน
อยากดู
ดูอีก
คนที่ยังไม่
หลาย
อีก
หลายคนที่พลาดไปก็แบบว่าอยากเรียกร้องให้กลับมาฉายอีกอะไร
คนไม่ได้ดูอะไรเงี้ยพลาด
ความต่างของครั้งนี้กับครั้งนู้น
ความต่าง คือพวกเราได้มาร้องเพลงประชาสัมพันธ์โครงการนี้ค่ะ
มีใครบ้างคะ
มีแก้มมีการมีโดมแล้วก็มีน้องตั้มแล้วก็มีน้องฤทธิ์ค่ะ
ก็เปลี่ยนเหมือนเปลี่ยน generation รุ่นเด็กลงมา
ค่ะ
อ่า
ร้องก็จะได้เสียงอีกแบบหนึ่ง
ใช่ค่ะ
ครับ
งั้นเรามาดูกันเลยพร้อมยังลูกพร้อมไหมครับ
ครับผม
พร้อมไหมคะ
พร้อมไหมครับ
พร้อมนะพวกเราไปนั่งข้างหลัง
เย้
โอเค
มา
คนเป็นคนจะจนหรือมี ร้ายหรือดีคงมีหวังอยู่ ยามปวงมารมาผ่านลบหลู่ ยิ้มละไมใจสู้หมู่มวลเพศภัย
ไฟกระทำความดีให้มีจิตโสภา สร้างแต่ความเมตตาหาความสุขสันต์ไป
จะสบความสุขสันต์สำคัญที่ใจ เฝ้าแต่ยิ้มสู่ไปแล้วใจชื่นบาน เฝ้าแต่ยิ้มสู่ไปแล้วใจชื่นบาน
เอาละครับหลังจากที่เราวันนี้หมายถึงผู้ที่ชมในรายการก็คือผมแล้วก็น้องเดอะสตาร์ทั้ง3คนแล้วก็น้องๆจากมูลนิธิก็ได้ชมไปหมดแล้วแต่ตอนนี้ผมมีความรู้สึกว่าประทับใจมากประทับใจจนอยากจะแบ่งปันกับท่านผู้ชมและสิ่งที่เป็นเบื้องหน้าเบื้องหลังของภาพยนตร์เรื่องนี้เรามีผู้กำกับ2ท่านครับพี่อุ๋ยนนทรีนิมิตบุตรและพี่ศิลป์ยงยุทธทองกองทุนสวัสดี
ครับ
สวัสดีครับ
ครับ
สวัสดีครับ สวัสดีครับ
ค่ะ
สวัสดีครับ
แนะนำก่อนว่าพี่อุ๋ยเป็นผู้กำกับเรื่อง
The Singer
The Singer ที่เราได้ชมถ้าท่านผู้ชมได้ชมจะเข้าใจเลยว่าโอ้โห เพลงของท่านนี้แปลเปลี่ยนได้มากมายอย่างไม่น่าเชื่อพี่ศิลป์ล่ะครับ
ครับ
ครับทำเรื่องดาวครับ
เรื่องดาวเรื่อง
ได้แรงบันดาลใจจากเพลงพระราชนิพนธ์ความฝันอันสูงสุดครับ
ความฝันอันสูงสุดอันนี้บทเพลงพระราชนิพนธ์
ครับผม
ชะตาชีวิตครับ
ชะตาชีวิต เอาถามคนดูก่อนนะพี่นะ
อ่า
อ่ะครับ
น้องๆเมื่อกี้ชมไปครบทั้ง4เรื่องเลยสมมุติพี่ถามแบบว่าเฮ้ยเอาแบบแวบขึ้นมาในใจนึกถึงอะไรที่เป็น เฮ้ยมันเป็นคำสอนมันเป็นสิ่งที่น่าจดจำในชีวิตของน้องโดม
เราได้เห็นมุมใหม่ของเพลงอะครับ อย่างเช่นเรื่องอมยิ้มบทเพลงคือเพลงยิ้มสู้ครับ
ยิ้มสู้
ก็จะได้เจอมุมใหม่อีกการใช้ชีวิตต่อสู้ไปด้วยรอยยิ้มอะไรเงี้ยครับ เราจะเห็นได้
อย่างอมยิ้มนี่คือการยิ้มโดยคนที่ยิ้มไม่ได้
ใช่ครับ เขามองอีกมุมหนึ่งเลย
แปลว่าเขายิ้มไม่ได้แต่จริงๆเขายิ้มได้
ใช่
ต้องไปชมนะครับท่านผู้ชมแล้วท่านจะรู้ว่าเขายิ้มได้เพราะทั้งที่เขายิ้มไม่ได้
ใช่ไอ้คำพูด
อืม
และก็เป็นการสู้ชีวิตน้องแก้มล่ะคะ
ถ้าตอนนี้เลยก็คือรู้สึกเรื่องดาวค่ะ ความหมายทั้งหมดทั้งเรื่องที่เรารู้สึกเลยก็คือทำความดีสุดท้ายก็ได้ดีนะสำหรับเรา
อืม
น้องกัน
ครับผม
ตาแดงแสดงว่าซึ้ง
ครับ
เฮ้ย
ซึ้งจริงซึ้งจริง
ผมถามน้องๆนะเขาน้ำตาไหลหลายช็อตหลายตอนหลายเรื่องเลยนะครับ
ครับ แอร์เป่า
ไม่เขาซึ้ง
อ๋อครับ
ซึ้งซึ้งซึ้งครับ
จริงๆ
ผมชอบ The Singer
ของพี่อุ๋ยนี่แหละ
นะครับผมก็คือพูดถึงชะตาชีวิตซึ่งผมเวลาผมดูปุ๊บเนี่ยผมคิดถึงคุณยายที่บ้านทุกครั้งที่เรากลับบ้านที่สุพรรณเนี่ยฮะมันจะมีแววตาแห่งการรอคอย
อืม
หลานๆที่จะกลับมารวมญาติกันทุกครั้ง
ครับ
นะครับแม้กระทั่งตอนที่เรากลับเนี่ยกลับจะลายายกลับขอพร ไปทำงานที่กรุงเทพต่อครับก็จะมีแววตาที่แบบว่า
อย่าเพิ่งอยู่ต่อยสักนิดนะ
ยังไม่อยากให้หลานกลับ
เป็นทุกจังหวัดผมขออนุญาตเล่าสรุปรวมให้มันจะมี4เรื่องด้วยกันนะครับ The Singer เป็นบทเพลงชะตา
ครับ
ชะตาชีวิตครับ
ชีวิต เรื่องที่2เรื่องอมยิ้มบทเพลงยิ้มสู้
ครับ
ครับ
นะครับเรื่องที่3เป็นเรื่อง
ฝนตกที่ห้วยขาแข้ง
ก็บทเพลงพระราชนิพนธ์สายฝน
สายฝนครับผม
นะครับอันนี้เป็นเกี่ยวกับ
สืบนะครับเสถียร
คุณสืบนาคเสถียรเลย
ครับ
แล้วก็เพลงที่4 เรื่องดาวจากบทเพลง
ครับ ใช่ครับ ความฝันอันสูงสุดครับ
ความฝันอันสูงสุด
อือฮึ
ทุกบทเพลงกลายเป็นเรื่องราวที่ ดูแล้วมันจะ มีความสุขแล้วมันออก ไปสู้ต่อได้อะไรอย่างเงี้ยนะฮะอ่ะของพี่อุ๋ยก่อนทำไมถึงเลือกเพลงชะตาชีวิตครับ
ครับ ครับ คือ เป็นเพลงที่ผูกพันกับผมมาตั้งแต่เด็ก ถูกที่บ้านคุณลุงสอนให้ร้องเพลงนี้มาตั้งแต่เด็กคือครั้งแรกที่เขา โทรศัพท์มาบอกผมว่าอยากจะให้ทำโปรเจกต์เนี้ยนะฮะผมก็ตอบไปเลยครับว่าผมจะทำเพลงชะตาชีวิตโดยที่ยังไม่มีเนื้อเรื่องอะไรเลย <laughs> ก็คือเพราะว่าเรารู้สึกว่าเราผูกพันกับเพลงนี้มากๆ
ในมุมพี่เป็นไงในมุมผมมันเหมือนเป็นชีวิตที่เศร้าหมองเหมือนไม่มีใครไม่มีบ้านไม่มีพ่อไม่มีแม่ไม่มีอะไรเลยเหมือนนก
ไม่มีแม้กระทั่งทางออกตอนนั้นพอดีเลยพอบอกเขาว่าเราจะทำเพลงชะตาชีวิต เสร็จแล้วก็ไปอ่านข่าวเจออ่านข่าวคุณยายคนหนึ่งที่เขาไปเก็บแผ่นซีดีจากถังขยะ
อันนี้คือเรื่องจริง
แล้ว ฮะแล้วก็มาวางขายแล้วก็โดนจับปรับเป็นแสนนั่นแหละคือคนที่นี่แน่นอนเขาต้องถูกทอดทิ้งแน่นอนไม่งั้นเขาจะต้องไม่มาเก็บอะไรมานั่งขายอย่างเงี้ยหรอกนะฮะก็เลยนึกถึงว่า คนพวกนี้น่าจะเอามาเล่าให้คนในสังคมได้ดูอย่างน้อยที่สุดน่ะคนที่เป็นลูกหลาน ได้ดูหนังเรื่องนี้เขาจะได้รู้สึกได้ว่าเฮ้ยเขาปล่อยละทิ้งคนสูงอายุที่บ้านเขาหรือเปล่าเรื่องนี้ก็พยายามจะอยากจะให้คนได้ดูแล้วก็นึกถึงคนที่
เขาต้องมีคุณค่าแต่คุณลืม่เลือนไปเอง
ใช แล้วก็แต่ว่าอย่าลืมเขาไปกอดเขาซะหน่อยไปพูดกับเขาซะหน่อยนะฮะก็จะมีประโยชน์ก็จะได้กำลังใจ
ในตอนที่มีเวลาอยู่
ในตอนใช
ในตอนที่มีเวลา
่
ตอนที่มี
อยู่
ในตอน
เวลาอยู่
ถูกต้องครับ
ที่เขายังอยู่
ยังอยู่ใช่แล้ว
พี่ศิลป์มอง โอ้โหความฝันอันสูงสุดผมนึกถึงการสู้รบการเสียสละเพื่อชาติโอ้นี่มาเป็นเด็กเลยอ่ะน่ารักมากแล้ว
ก็คือคุยกันฮะว่าโปรเจกต์นี้จริงๆอ่ะถ้าเป็นไปได้อยากจะถ่ายทอดเรื่องราวผ่านตัวละครหรือผ่านเรื่องราวของคนหลายๆวัยความฝันสูงสุดมันไม่ใช่เป็นสิ่งที่จะเกิดขึ้นกับคนทำงานหรือข้าราชการหรือข้าราชการทหารข้าราชการตำรวจอะไรเท่านั้นไม่ว่าใครก็ตามสามารถมีความฝันอันสูงสุดได้เรากำลังมองอยู่ว่าเด็กๆอ่ะมีความฝันอันสูงสุดอะไรได้บ้างอันนี้อาจจะเป็นความฝันโดยทั่วไปของเด็กๆ
ฮะ ครับ
แต่ว่าการที่ไปสู่ถึงความฝันนี่สิสำคัญกว่า
เส้นทางจะไปตรงนั้นสำคัญกว่า
ใช่เราก็เลยมาคิดเป็นสตอรี่กันว่าการที่ไปถึงตรงนั้นเนี่ยโดยที่เราจะไม่คำนึงถึง คุณธรรมอะไรเลยหรือความผิดชอบชั่วดีอะไรเลยเนี่ย
นี่ประเด็นใหญ่เลย
มันใช่มันคือตรงเนี้ยมันเรื่องจากตรงการเชิญธงชาติมันนำมาสู่ตรงนี้มากกว่าที่มันแปลว่าความฝันอันสูงสุดของคนเราเนี่ยการที่เราจะไปถึงตรงนั้นเองเนี่ยโดยไม่คิดถึงวิธีการเลยเนี่ยมันใช่หรือครับครับ
เรื่องนี้เด็กคนหนึ่งกำลังจะถูกวัดว่าเขาควรจะทำยังไงเพื่อจะเอาชนะรู้อยู่แล้วทำงี้จะชนะแต่มันใช่ไหมวิธีที่จะทำ
ใช่
แล้วเด็กก็เลือกทางที่ควรจะทำหรือไม่ต้องไม่บอก
ใช่ครับ ต้องไปดูต้องไปดูเองต้องไปดูเองต้องไปดูเอง
เห็นบอกดูฟรีด้วยเหรอครับ
ดูฟรีครับ
คืออันนี้เป็นเรื่องดีๆในวาระเดือนธันวาคมถวายพระเจ้าอยู่หัวเลยนะฮะ
ใช่ครับก็สำหรับครั้งนี้ในการฉายเนี่ยเราจะฉายตั้งแต่วันที่2ถึง7ธันวาคมนะครับ
2-7 ธันวา
เลยจัดไปเลยครับ 300,000 ที่นั่งเพียงแต่ว่าท่านต้องมีขั้นตอนนิดนึงไปดูรายละเอียดได้ในเว็บไซต์คีตราชนิพนธ์ .com ฟรีไม่เสียเลยแล้วงวดนี้ทั่วประเทศ
ทั่วประเทศ
ขอบคุณพี่อุ๋ยขอบคุณพี่สินมากๆครับขอบคุณ
ครับผมยินดี
ยินดีครับผม
มากครับ
มากครับขอบคุณ
สวัสดีครับ
ขอบคุณมาก
ครับ
ครับ
ครับแต่โดมแก้มกันยังติดผมอยู่ผมต้องไปบ้านคุณต่อ
ครับ
ได้ครับ
โอ้
ได้นะ
ขอฝันใฝ่ ในฝัน อันเหลือเชื่อ ขอสู้ศึก ทุกเมื่อ ไม่หวั่นไหว
ขอทนทุกข์ รุกโรมหอมกายใจ ขอฝ่าฟัน พ้องภัยด้วยใจทนง
นกน้อยคล้อยบินมาเดียวดาย คิดไม่ไหวกังวลให้มนหรือไทยมอง
ขาดมวลมิตรไร้คนสนิทคู่เคียงครองหลงไหลไม้ปองคนปราณี
ชาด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 า
ขาดเลือนแหล่งพักพำนักนอนขาดญาติบิดรและน้องพี่บาปกรรมคงมีฉันทนประจ
ชาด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 าชาดาดา
เมื่อลมฝน บนฟ้า มาลิ้ว ต้นไม้พริ้วลูกกิ่งใบ เหมือนจะเอ็นรากคลอนถอนไป แต่เรามายิ่งกลับงา
พระพรหมท่านบันดาลให้ฝน หลั่ง เพื่อประทังชีวิตมิสาง น้ำทิพย์สาดเป็นสายพรายพริ้ว ทิวงาม ทั่วเขตข้ามชื่อ ธารา
โอ้โห เพราะมาก
ขอบคุณครับ
ขอบคุณน้องๆทุกคนขอบคุณน้องคีย์บอร์ด
ขอบคุณค่ะ
ขอบคุณมากครับผม
ด้วยนะครับ
ครับ
พี่โดขอบคุณค่
พี่โดครับผม
แล้วก็ได้ต้อนรับน้องอีกคนนึงนะครับน้องตั้ม
ะ
เย้
เย
สวัสดีครับสวัสดีครับ
้ ครบแก๊งค่ะครบแก๊ง
มาแล้วครบกวนของเขาเรียบร้อยแล้ว
ครับผม
ครับ
และตอนนี้พวกเราก็มาอยู่กันในบ้านของน้องโดม
ครับ
ใช่ค่
เย้
ผม
น้ำพักน้ำแรงที่
ะ เออ
ใช่ไหมจะอะไรนะให้คุณพ่อคุณแม่ได้มาอยู่กรุงเทพด้วยได้
อยากให้เขามาอยู่ครับแต่ว่าบางทีเขาก็ไม่ค่อยสะดวกที่จะมาเท่าไหร่
เดี๋ยวมาดูความสัมพันธ์ของกวนนี้กันว่าสนิทสนมกันขนาดไหน
ครับ
ใจออกว่าเฮ้ยโอ้โห
ไม่เหมือนเลย ถ้าเกิดพูดเรื่องนี้ออกรายการนะครับ
แต่อิน ครับ
ร้องไห้กลางรายการ
ร้องแน่
ร้องไห้กันรายการเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยตั้มเฮ้ย
เล่นกันอย่างนี้เลยเหรอ